ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou
เช่นเดียวกับแกะที่ไม่มีคนต้อนตระกูลเยียนทั้งหมดเข้าสู่ความสับสนวุ่นวายเมื่อเยียนห้าวเจิงเสียชีวิตชิงสุยมองหาคนทั้งสองในกลุ่มคนที่กำลังหลบหนีอย่างกระตือรือร้นจากการสังหารหมู่ของเขา พวกเราถูกบังคับโดยคนจากสาขาหลักพวกเราไม่รู้เรื่อง เยียนห้าวเจิงและคนอื่นๆเป็นคนที่เจ้าควรตามล่าพวกเขาเป็นคนที่เคียแค้นตระกูลชิงหญิงคนหนึ่งยืนอยู่ท่ามกลางฝูงชนและร้องไห้ด้วยความทรมานถูกต้อง พวกเขาเป็นคนบังคับลูกหลานของพวกเราพวกเราไม่มีทางเลือกพวกเขาไม่เคยคิดว่าพวกเราเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวเจ้าจะไม่ได้อะไรเลยจากการฆ่าพวกเรา พวกเราอยากให้เยียนห้าวเจิงตายมานานแล้วชิงสุยยังคงเงียบอยู่เขายังคงมองไปรอบๆชิงสุยชิงอี้วิ่งมาทางชิงสุยท่านแม่พวกเขาไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับเยียนห้าวเจิงและคนอื่นๆเจ้าอย่าฆ่าพวกเขาเลยชิงสุยนึกถึงเรื่องของตระกูลเซตูขึ้นมาในทันที เพราะความประมาทของเขาทำให้เหวินเหรินอูกัวต้องตายเขาต้องเสียใจกับการตัดสินใจของเขาไปตลอดชีวิต ท่านแม่จำเรื่องเกี่ยวกับตระกูลเซตูได้หรือไม่ ลูกไม่ต้องการที่จะทำผิดพลาดอีกครั้งชิงสุยหน้าเศร้าหมองลงขณะที่เขามองเข้าไปในดวงตาของผู้เป็นแม่ผู้หญิงเป็นสิ่งมีชีวิตที่อ่อนโยนชิงอี้ยังคงนิ่งอยู่ครู่หนึ่งแล้วค่อยๆพูดกับชิงสุยว่า แต่เจ้าสัญญากับชิงชิงไว้แล้วว่าเจ้าจะปล่อยพวกคนจากสาขาที่หกไปชิงสุยยิ้มอย่างเด็ดเดี่ยวเขาเข้าใจว่าแม่ของเขาตั้งใจจะพูดอะไรเธอสงสัยว่าลูกชายของเธอจะไว้ชีวิตผู้คนจากสาขาที่หกไว้ได้หรือไม่ อย่างไรก็ตามชิงสุยเคยคิดถึงเรื่องนี้มาก่อนแต่ในที่สุดเขาก็ตัดสินใจที่จะไม่ปล่อยให้ใครมีชีวิตรอดไปเขาไม่ได้กังวลกับผลที่จะเกิดขึ้นกับเขาหากปล่อยพวกนั้นไปแต่ผลที่ตามมาจะส่งผลต่อคนที่ใกล้ชิดกับเขา ดูเหมือนว่านี่จะเป็นช่วงเวลาที่จะขยายอำนาจของตระกูลชิงเขาไม่จำเป็นต้องสังหารหมู่ทุกคนทั้งหมดเพื่อต้องการแสดงให้ทุกคนเข้าใจถึงความแข็งแกร่งของตระกูลชิงก็ไม่จำเป็นที่จะต้องฆ่าทุกคนอย่างเปิดเผย บางครั้งการสังหารหมู่ก็มีข้อเสียเช่นกันแต่มีบางคนที่มันสมควรตาย คนเช่นเยียนห้าวเจิงและตระกูลเสี่ยวชิงสุยได้ตัดสินใจแล้วเขารวบรวมพลังและตะโกนใส่ฝูงชนบรรดาผู้ที่ไม่ได้มาจากสาขาหลักให้ยืนไปทางด้านซ้ายซะทันใดนั้นฝูงชนก็แยกย้ายกันไปและมีคนประมาณสองร้อยคนเดินออกมาข้างหน้า ก่อนหน้านี้มีแค่ประมาณหนึ่งร้อยคนแต่ตอนนี้มีผู้คนเพิ่มขึ้นถึงสี่ร้อยคนส่วนที่เหลืออีกสองร้อยเป็นคนที่มาจากสาขาหลักของตระกูลเยียนห้าสาขาที่เหลือมีจำนวนคนน้อยกว่าสองร้อยคน เมื่อรวมทหารจากเมืองเยียนแล้วก็จะมีคนเพิ่มขึ้นอีกประมาณหนึ่งร้อยคนชิงสุยกำลังจะสั่นสะเทือนอาณาจักรเหยียนเจี้ยงด้วยตัวคนเดียว ชิงสุยสะดุดเข้ากับผู้หญิงคนหนึ่งในหมู่กลุ่มคนนับร้อยเธองดงามเกินกว่าที่จะเปรียบเทียบได้เธอดูเหมือนจะอายุประมาณยี่สิบหรือสามสิบปีเธอสวมเสื้อคลุมขนสุนัขจิ้งจอกสีฟ้าผิวของเธอเรียบเนียนไร้ที่ติ คิ้วเป็นรูปจันทร์เสี้ยวฟันเธอขาวราวกับหิมะดวงตาของเธอใสราวกับหยดน้ำและมีเรือนร่างอันย้ายวนเธอเป็นหญิงสาวที่โตเต็มวัยและมีเสน่ห์กลิ่นอายของเธอนั้นโดดเด่นไม่เหมือนใคร อกของเธอใหญ่โตและกระปรี้กระเปร่าชิงสุยไม่เคยชื่นชอบหน้าอกที่โตเกินไปโดยเฉพาะอย่างยิ่งหากมันดูคล้ายกับผลแตงโมสองลูกการเคลื่อนที่ของอวัยวะที่สั่นสะเทือนจะทำให้สัตว์ร้ายเกิดขึ้นภายในตัวของมนุษย์ เธอมีเอวที่เพรียวบางและสะโพกที่กลมได้รูปหลังจากที่ได้วิเคราะห์ผู้หญิงคนนี้แล้วชิงสุยก็มั่นใจว่าเธอเป็นหญิงตระกูลเสี่ยวไม่ผิดแน่หญิงตระกูลเสี่ยว อย่างไรก็ตามหญิงสาวคนนี้มองดูชิงสุยด้วยดวงตาที่เต็มไปด้วยความปรารถนาราวกับว่าเธอไม่ได้รับผลกระทบจากการตายของเยียนห้าวเจิงกลิ่นอายของเธอมีผลต่อชิงสุยอย่างมาก เขาขยับความสนใจไปยังชายคนหนึ่งที่อยู่ข้างๆเธอเพื่อหลีกเลี่ยงการจ้องมองของเธอชายที่สุภาพเรียบร้อยและสง่างามเขาน่าจะอายุราวๆสามสิบปีการจ้องมองของเขาตอนนี้แตกต่างจากหญิงสาว เขามีความเกลียดชังในสายตาของเขาขณะที่เขามองมาที่ชิงสุยเขาจะต้องเป็นเหยียนจงเฟิงชิงสุยยิ้มเย้ยทั้งสองคนเป็นต้นเหตุที่ทำให้พ่อของเขาตายและทำให้ชิงชิงต้องสะเทือนใจ รวมทั้งความสิ้นหวังที่พวกเขามองให้กับแม่ของเขา มีทหารอีกประมาณหนึ่งร้อยคนรอบๆเหยียนจงเฟิงและหญิงตระกูลเสี่ยว น่าประหลาดใจที่ทุกคนอยู่ในระดับปราณเทวะเซียนเทียนขั้นสูงสุดและระดับปราณเทวะกษัตริย์ขั้นสูงสุด เขาสังเกตเห็นชายชราคนหนึ่งที่มีผมขาวเต็มหัวแตกต่างจากคนอื่น ชิงสุยคาดเดาว่าพลังของเขาจะต้องมากกว่าเยียนห้าวเจิง ตอนนี้มันชัดเจนแล้วชิงสุยสังเกตเห็นทหารที่ล้อมรอบพวกเขาไว้ แต่ละคนมีอาวุธและพวกเขาก็ดูเหมือนจะเตรียมพร้อมสำหรับบางอย่าง ชิงสุยเจ้าจะต้องตายในวันนี้ เหยียนจงเฟิงกล่าวด้วยความเกลียดชังลึกๆภายใน เขารู้ว่าเมื่อพ่อของเขาตายไปแล้วเขาจะไม่สามารถยึดครองตำแหน่งและสถานะของเขาในตระกูลเยียนไว้ได้ ปู่ของเขาไม่เคยให้การสนับสนุนเขาเลย เหยียนจงเฟิงรู้สึกกดดันจึงเข้าร่วมกับตระกูลเสี่ยว นอกจากนี้หญิงที่อยู่ข้างๆเขาก็เริ่มหมดความสนใจในตัวเขาแล้ว เหยียนจงเฟิงไม่ใช่คนที่มีความทะเยอทะยานอะไรมากนัก สิ่งที่เขาต้องการก็คือการเอาชนะตระกูลเสี่ยวทั้งหมดด้วยความสามารถของตัวเอง เจ้าไม่มีสิทธิ์ที่จะพูดแบบนั้น เจ้ารู้ดีว่าทำไมข้าถึงอยู่ที่นี่ เจ้าคิดว่าเจ้าจะสามารถฆ่าข้าได้ด้วยคนเหล่านี้เช่นนั้นหรือ เจ้ามันช่างอวดดีสำหรับข้าเจ้าก็เหมือนคนโง่คนหนึ่ง เหยียนจงเฟิงกระตุกไหล่เล็กน้อย ฆ่ามันถ้าใครสามารถฆ่ามันได้ข้าจะให้ความปรารถนาของพวกเจ้าสมหวังหนึ่งข้อ ทหารที่ล้อมรอบตัวเขารู้ว่าพวกเขาต้องทุ่มเทกับทุกสิ่งทุกอย่างที่พวกเขามีอยู่ พวกเขาจะไม่หนีเมื่อมีโอกาสเพราะวิธีเดียวที่จะมีชีวิตรอดคือการฆ่าชายหนุ่มตรงหน้าพวกเขาชายวัยกลางคนคนหนึ่งตะโกนว่าทุกคนโจมตีผสานกันและฆ่าเขาซะ มิฉะนั้นเจ้าจะตายด้วยน้ำมือของเขา ไม่มีใครโง่พอที่จะหนีจากการต่อสู้ บรรยากาศค่อยๆทวีความรุนแรงขึ้น เขาเป็นเพียงคนหนุ่มสาว เขาจะแข็งแกร่งสักแค่ไหนกัน สี่มือย่อมดีกว่ากำปั้นสองข้างดังนั้นทุกคนจงคว้ากระบี่ของพวกเจ้าออกมาและฆ่าเขา ชิงสุยถือกระบี่ดารายุคคาดด้วยมือขวาและกำก้อนหินไว้ในมือซ้าย หินเหล่านี้อาจทำให้เสียชีวิตได้เมื่อโดนจุดสำคัญของฝ่ายตรงข้าม คำราม ชิงสุยเงยศีรษะขึ้นขณะที่ปล่อยเสียงคำรามดังสนั่น เขายิงก้อนหินทั้งหมดจากมือซ้ายของเขาด้วยความเร็วสูงสุด ทหารระดับปราณเทวะเซียนเทียนประมาณสิบคนล้มลงกับพื้นในทันทีนี่เป็นพลังที่แท้จริงของผู้ฝึกตนระดับปราณเทวะเซียนเทียนที่โกรธจัดจะมีช่วงเวลาหนึ่งที่เขาจะสามารถระเบิดศัตรูของเขาได้ในการโจมตีเดียว ชีวิตเป็นสิ่งที่บอบบางกรอดเจ็ดดารา ชิงสุยปลดปล่อยพลังของกระบี่ดารายุคคาดและผสานมันเข้ากับชุดเกราะของเขา เขาได้รับการปกป้องถึงสามครั้งจากการใช้แก่นแท้แห่งเต่าลึกลับทองคำบริสุทธิ์ก่อนหน้านี้และด้วยป้องกันจากเคล็ดกระบี่พื้นฐาน เขาจะได้รับการป้องกันโดยรวมหกครั้ง จุดประสงค์หลักของเคล็ดเสริมกายาบรรพกาลคือการเสริมสร้างความแข็งแกร่งของร่างกายด้วยการรวมพลังอันน่าสะพรึงกลัวของชิงสุยเขากลายเป็นเครื่องจักรสังหารที่น่ากลัว นี่มันแย่กว่าการที่มีพยัคฆ์อยู่ท่ามกลางฝูงแกะหรือแม้แต่ความตายจากการโดนชกครั้งเดียวมันอาจจะเกิดการทำลายล้างที่รุนแรงขึ้น ในเวลาเพียงไม่กี่นาทีชิงสุยได้ทหารไปแล้วหลายร้อยคนด้วยความเหี้ยมโหดของเขาชุดเกราะของเขาถูกย้อมไปด้วยเลือดจากการฆ่าคนเหล่านั้นกระบี่ดารายุคคาดยังคงสะอาดอยู่ไม่มีคราบเลือดแม้แต่น้อยบนคมกระบี่ กลุ่มคนที่เหลืออยู่มีเพียงเยียนจงเฟิงหญิงตระกูลเสี่ยวและชายชราสองสามคนออกมาชิงสุยกล่าวอย่างกระทันหันโดยไม่ได้มองไปรอบๆบริเวณเลย หลังจากถอนหายใจชายชราก็เดินไปข้างหน้าศีรษะของเขาเต็มไปด้วยผมสีขาวร่างกายของเขาดูอ่อนแอมากท่านปู่ช่วยพวกเราด้วยเหยียนจงเฟิงสั่นและอ้อนวอนชีวิตของเขาเมื่อเขาเห็นชายชราออกไป เขาหวาดกลัวความบ้าคลั่งของชิงสุยได้ดับความตั้งใจในการต่อสู้ของเขาทั้งหมดไปแล้วท่านพ่อท่านปู่ชายชราคนนี้เป็นพ่อของเยียนห้าวเจิงและเยียนหัวเริน ชิงสุยข้าไม่ได้หวังอะไรมากจากเจ้าแต่พวกเราจะทำอย่างไรเพื่อให้เป็นอิสระจากเจ้าข้ายินดีจะสละชีวิตของข้าเพื่อแลกกับพวกเขาชายชรามองไปที่ชิงสุยด้วยความรู้สึกที่ผสมปนเปชิงสุยส่ายหัวเบาๆหลายเป่าชายชราตะโกนด้วยเสียงที่นุ่มนวลชายชราคนหนึ่งที่มีผมสีขาวเดินออกมาข้างหน้าเขาดูแก่เพียงเล็กน้อยแม้ว่าจะค่อนข้างมีอายุ ครับท่านหลายเป่าทักทายชายชราด้วยความเคารพในขณะที่เขาตัวสั่นเล็กน้อยเดินไปหาชิงสุยแล้วตัดแขนข้างหนึ่งของเจ้าออกซะ ชายชรากล่าวด้วยความสง่างามแม้จะมีน้ำเสียงนุ่มนวลหลายเป่าลดศีรษะลงขณะที่เขาถือมีดไว้ในมือซ้ายเขาหยุดที่ระยะห้าเมตรก่อนหน้าชิงสุยและตัดมือขวาของเขาออกอย่างฉับพลัน เขาเหงื่อไหลท่วมตัวขณะที่เขาอดกลั้นมันเอาไว้เพื่อไม่ให้ใครได้ยินความเจ็บปวดของเขา ชายชราหันกลับไปหาชิงสุยเพื่อฟังคำตอบแต่ชิงสุยก็ส่ายหน้าและยังคงเงียบอยู่เยียนฮงครับท่านชายชราคนหนึ่งยืนขึ้นเจ้าเป็นคนที่พาตัวชิงชิงมาที่นี่เจ้าจะชดใช้บาปของเจ้าด้วยความตาย อย่ากังวลไปข้าจะดูแลครอบครัวของเจ้าเองชายชราพูดอย่างลวกๆหลังจากนั้นเยียนฮงก็ปลิดชีพตัวเองลงในขณะที่เหยียนจงเฟิงตัวสั่นอย่างรุนแรง ชิงสุยยังไม่ได้เคลื่อนไหวใดๆแต่การแสดงออกของเขานั้นสงบนิ่งมากเขาเฝ้าดูชายชราอย่างเงียบๆชิงสุยเลือดที่ไหลเวียนในร่างกายของเจ้าเป็นเลือดของตระกูลเยียนเจ้าไม่จำเป็นต้องฆ่าคนในตระกูลเดียวกันหรอกข้ารู้สึกเจ็บปวดอย่างสุดซึ้งจากเรื่องนี้ชายชราพูดด้วยความอ่อนแอ ใครเป็นผู้นำตระกูลเยียนเมื่อตอนที่มันเกิดขึ้นชิงสุยถามชายชราตกใจกับคำถามของเขาการแสดงออกของเขานั้นเฉื่อยชาลงขณะที่เขาเปิดปากพูดข้าเองท่านพ่อถูกคนจากสาขาหลักฆ่า แล้วทำไมข้าถึงต้องปล่อยให้คนเหล่านั้นที่ฆ่าคนในตระกูลเดียวกันยังมีชีวิตอยู่ เยียนห้าวเจิงใช้เด็กและหญิงจากสาขาที่หกเพื่อบีบบังคับให้ข้าจนมุมท่านจะทำอย่างไรกับเรื่องนี้ชิงสุยยิ้มให้กับชายชราที่ซื่อตรงและเป็นมิตรบอกเงื่อนไขของเจ้ามาแล้วข้าจะทำมัน ข้าหวังว่าตระกูลเยียนจะสามารถหลงเหลือผู้สืบทอดไว้ได้บ้างชายชราดูเหมือนจะยอมรับข้อเสนอของชิงสุยอย่างไม่เต็มใจข้าจะให้คำตอบแก่ท่านหลังจากที่ข้าได้จัดการพวกเขาทั้งสองคนแล้ว ชิงสุยกำลังเดินไปข้างหน้าเพื่อกำจัดเป้าหมายของเขาเหยียนจงเฟิงและหญิงตระกูลเสี่ยวเขาสามารถบอกได้ว่าชายชราพยายามที่จะปกป้องเหยียนจงเฟิงเอาไว้ ชายชราอยากให้เหยียนจงเฟิงมีชีวิตอยู่เพราะเขามีความสัมพันธ์ระหว่างกันกับหญิงตระกูลเสี่ยวด้วยความสัมพันธ์ดังกล่าวตระกูลเยียนจะได้รับการสนับสนุนจากตระกูลเสี่ยวอย่างไรก็ตามหากเยียนจงเฟิงกับหญิงผู้นี้ตาย ตระกูลเยียนก็จะล่มสลายตระกูลเสี่ยวจะต้องไม่ยกโทษให้ตระกูลเยียนอย่างแน่นอน ชิงสุยใช้เคล็ดวิชาแก่นแท้แห่งลมปราณความเร็วของเขาเพิ่มขึ้นทันทีกรงเล็บพยัคฆ์อย่าทำเด็ดขาดการแสดงออกของชายชราเปลี่ยนไปในทันทีเขารีบไล่ตามด้วยความโกรธชิงสุยใช้กรงเล็บพยัคฆ์กับเหยียนจงเฟิงเหยียนจงเฟิงเป็นผู้ฝึกตนระดับปราณเทวกษัตริย์ขั้นที่สี่เขาได้รับการยกย่องว่าเป็นอัจฉริยะที่สามารถก้าวจากขั้นที่หนึ่งไปจนถึงขั้นที่สี่ได้ภายในเวลาแค่ยี่สิบปี อย่างไรก็ตามความก้าวหน้าของเขาต้องใช้สมุนไพรที่มีค่าอย่างต่อเนื่องและใช้เงินเป็นจำนวนมากในการซื้อยาเม็ดส่งเสริมจิตวิญญาณจากนิกายเทพโอสถ ด้วยผลของเกราะเจ็ดดาราที่ใช้งานอยู่ในขณะนี้เขาจึงตั้งใจที่จะฆ่าเหยียนจงเฟิงไม่ว่าจะเป็นอย่างไรก็ตาม ลูกเตะพยัคฆ์คำรนเขาใช้ลูกเตะพยัคฆ์คำรนกับผู้หญิงตระกูลเสี่ยว
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ